จากเกณฑ์ที่คุณกำหนดไว้ต่อไปนี้คือจังหวัดในประเทศไทยที่น่าจะเหมาะกับการอยู่อาศัยตอนแก่ ลำปาง ค่าครองชีพไม่แพงที่ดินไม่แพง มีโรงพยาบาลเอกชนระดับดี เช่น โรงพยาบาลสินแพทย์ลำปาง โรงพยาบาลกรุงเทพลำปาง เชียงราย ค่าครองชีพไม่แพงที่ดินไม่แพง มีโรงพยาบาลเอกชนระดับดี เช่น โรงพยาบาลเชียงราย ประชานุเคราะห์ โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงราย สุราษฎร์ธานี ค่าครองชีพไม่แพงที่ดินไม่แพง มีโรงพยาบาลเอกชนระดับดี เช่น โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ค่าครองชีพไม่แพงที่ดินไม่แพง มีโรงพยาบาลเอกชน ระดับดี เช่น โรงพยาบาลมหาราช นครศรีธรรมราช โรงพยาบาลกรุงเทพนครศรีธรรมราช สุพรรณบุรี ค่าครองชีพไม่แพงที่ดินไม่แพง มีโรงพยาบาลเอกชน ระดับดี เช่น โรงพยาบาลกรุงเทพ สุพรรณบุรี โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดเหล่านี้เป็นจังหวัดที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก อากาศไม่ร้อนมาก มีชุมชนชาวต่างชาติ อาศัยอยู่บ้าง ทำให้สามารถหาสินค้าและบริการที่จำเป็นได้ค่อนข้างสะดวก ที่สำคัญคือมีโรงพยาบาลเอกชน ระดับดีที่สามารถให้บริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพได้ นอกจากนี้ยังมีจังหวัดอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เช่น เชียงใหม่ พิษณุโลก อุบลราชธานี อุดรธานี ชลบุรี ระยอง เป็นต้นการเลือกจังหวัดที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่น ๆ ส่วนบุคคล เช่น ชอบอากาศแบบไหนชอบทำกิจกรรมอะไรเป็นต้น ต่อไปนี้เป็นปัจจัยอื่น ๆ ที่ควรพิจารณาในการเลือกจังหวัดเพื่ออยู่ อาศัยตอนแก่ สภาพแวดล้อม เช่น อากาศภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมทางสังคม กิจกรรม และบริการ เช่น สถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลร้านค้า การเดินทางเช่น ใกล้สนามบิน สถานีรถไฟสถานีขนส่ง ความปลอดภัย เช่น อัตราอาชญากรรมภัยธรรมชาติ ทั้งนี้การเลือกจังหวัดเพื่ออยู่ อาศัยตอนแก่เป็นการตัดสินใจที่สำคัญ ควรพิจารณาปัจจัยต่างๆ อย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้จังหวัดที่เหมาะสมกับความต้องการของตนเองมากที่สุด